สวัสดีค่ะ ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีคุณกอเพชรนะคะ วันนี้หลังเลิกงานเรามาดูกันว่าคุณกอเพชรทำอะไรคะ นี่ค่ะ ทำงานจิตอาสานะคะ ทำไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรี ให้กับผู้ป่วยคนชรา หรือคนพิการนะคะ ไม้เท้าชุดนี้จะนำส่งไปที่อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีสะพานบุญจะช่วยส่งต่อนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามคุณกอเพชรดูนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเวลาหลังเลิกงานนะคะของคุณกอเพชร คุณกอเพชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็ สบายๆครับ เริ่มงาน
ชื่อ ค่ะ
ชุดแรกของประจำเดือนเมษายน
ค่ะ
เป็นงานที่ ติดต่อมาจาก จังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ค่ะ อำเภอชนบทค่ะ
อำเภอชนบทนะครับ
ค่ะ มีสะพานบุญแจ้งว่ามี อ่า คนชราแล้วก็คนพิการเยอะที่ต้องการใช้นะคะ แล้วส่งไปชุดนี้คุณกอเพชรส่งไปกี่อันคะ
ทราบ ส่งไป สิบชิ้นก่อนครับ
สิบชิ้นนะคะ
ทราบมาว่าครั้งแรกที่ เขาติดต่อมาแล้วเขาไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านที่ในอำเภอชนบท บอกว่าเราจะส่งไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีไปให้ ปรากฏว่ามีผู้ชราแล้วก็ผู้ที่ต้องการ ไปลงชื่อไว้ขอรับไม้เท้าเยอะมากครับเยอะมาก
ค่ะ
น่าดีใจสุดๆเลยครับน่าดี
กอเพชรเป็นไงบ้างคะ เดือนที่ผ่านมา อ่า ยอดที่นำส่งให้แก่ ผู้ป่วยคนชราที่ได้ใช้นี่ มีที่ไหนบ้างคะ มียอดเยอะไหมคะ
ก็เดือนที่แล้วก็ เยอะถือว่าเยอะนะครับ มีไปที่ สกลนครจากคุณทองฤทธิ์ ประมาณสามรอบครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณป้อมที่นครพนม ประมาณสองรอบห้าถึงสิบอันครับตามแต่ที่เราจะ
ค่ะ
ตามแต่ออเดอร์ที่เราจะทำส่งให้ได้ทันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่อำเภอปากช่อง คุณหน่อย
ค่ะ
ทำไปบริจาคได้สามสิบอันครับ
ค่ะ แล้วเห็นมีในคลิปที่ผ่านมาเป็นที่โรงพยาบาลลาดกระบังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ไปบริจาคที่โรงพยาบาลลาดกระบังในกรุงเทพนี่เองค่ะ
อันนี้นี่น่าต้องใช้คำว่าน่าเซอร์ไพรส์ครับน่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราเข้าไปถามโดยที่เราไม่ได้แจ้งล่วงหน้ากับทางโรงพยาบาลก่อนเลยรปภบอกให้ไปไปติดต่อที่ห้องฉุกเฉินได้เลย
ใน
พอเราขึ้นไปที่ห้องฉุกเฉินนะครับ เจ้าหน้าที่แล้วก็พยาบาล มีความกระตือรือร้นอย่างมากๆออกมารับพวกเราบอกว่า หลังจากที่รู้ว่าเราจะไปบริจาคไม้เท้าช่วยเดินให้ ทุกท่านรู้สึกกระตือรือร้นก็ดีใจมากๆเลยครับทำให้เราก็รู้สึกดีใจภูมิใจมากด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ อันนี้เราทางช่องเราลงคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ยังไงไปติดตามชมย้อนหลังได้นะคะ ของคลิปที่ไปที่โรงพยาบาลลาดกระบัง และยังมีจำนวนที่ต้องการอีกเยอะเลยนะคะ
แล้วก็
นี่ในในเขตกรุงเทพเนาะ เราไม่น่าเชื่อเนาะว่า อ่า เราจะได้ใช้ในโครงการของเราด้วย
ครับ
แต่เราดีใจนะคะ แล้วคุณกอเพชรเป็นไงบ้างคะ ที่ผ่านมา มีความรู้สึก มี feedback มีอะไรกลับมาจากคนไข้คุณหมอหรือสะพานบุญเรายังไงบ้างคะ
ก็ได้รับได้รับเสียงตอบรับอย่างที่คาดไม่ถึงเยอะเหมือนกันครับอย่างเช่นหน่วยงานชุมชนต่างจังหวัด สวัสดีครับ ก็ติดต่อขอมาหลายรอบเหมือนกันครับ อย่างเช่นทีมงานผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานอบต.ตามต่างจังหวัดนะครับซึ่งน่าปลาบปลื้มใจมากครับ เพราะตรงกับจุดประสงค์ของเราพอดีของเราพอดีคือ ท่านเหล่านั้นสามารถนำไปบริจาคให้กับผู้สูงอายุหรือผู้ที่ต้องการได้อย่างทั่วถึงมากกว่าที่ผมจะเดินไปแจกเอง
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ มีผู้มองเห็นความการทำความดีจิตอาสาของเรา มีผู้ใจบุญช่วยสนับสนุน เป็นยังไงบ้างคะ มี feedback กลับมา มีคนร่วมทำบุญกับเราเพิ่มขึ้น
มีครับมี มีหลายท่านที่ ร่วมทำบุญมาแล้วก็ ขออยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อ
ค่ะ
แล้วก็มีบางท่าน ต้องใช้คำว่าเป็นเพื่อนที่ใน กลุ่มออนไลน์ที่เป็น เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับร่วม
ค่ะ
ร่วมทำบุญมาอย่างที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องขอบคุณทุกท่านที่ มองเห็นสิ่งที่เราทำ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่คุณกอเพชรประกอบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายเป็นภาพให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีของคุณกอเพชร ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญนะคะ หนึ่งกำลังใจนะคะ งั้นคุณกอเพชร
ครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ
โชคดีนะคะ